สวัสดีครับอยู่กับผมช่องหลังเกมนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับผมยินดีเสนอ4แข้งลิเวอร์พูลเก่งจริงต้องพิสูจน์นะครับผลงานช่วงปรีซีซั่น
Yeah!
สำหรับนักเตะที่อนาคตนะครับยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ว่าจะมีโอกาสนะครับรับใช้ทัพหงส์แดงต่อไปอีกหรือเปล่าโดยตอนนี้นะครับมี4แข้งที่ต้องพิสูจน์ตัวเองนะครับอย่างหนักในช่วงปรีซีซั่นเพื่อให้เจอเก้นคล็อปนะครับตัดสินใจเก็บพวกเขาเอาไว้ในทีมจะมีใครบ้างนะครับเราลองไปฟังกันได้เลยครับ เริ่มต้นที่คนแรกนะครับโจเอล มาติป สำหรับมาติปนะครับปัญหาการบาดเจ็บที่เอ็นข้อเท้าทำให้ต้องพลาดลงสนามนะครับแน่นอนว่าเรื่องการบาดเจ็บนะครับถือเป็นสิ่งที่ทำให้มาติปไม่สามารถทำผลงานได้อย่างสม่ำเสมอยิ่งไปกว่านั้นนะครับลิเวอร์พูลเพิ่งคว้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้มาร่วมทัพนะครับยิ่งทำให้โอกาสลงสนามของมาติปน้อยลงไปด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปรีซีซั่นนะครับหากเขาสลัดอาการบาดเจ็บออกไปได้นะครับและทำหน้าที่ได้ดีก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เขาจะยังได้รับโอกาสจากเจอเก้นคล็อปต่อไป ต่อไปนะครับคนที่2ทาคุมิ มินามิโนะ ในเวลานี้มินามิโนะค่อนข้างเจองานหนักนะครับในการสอดแทรกเข้าไปอยู่ในเกมรุกของทีมเพราะว่าพวกเขานะครับมีทั้งโมฮัมเหม็ดซาลาห์โรเบโต ฟิมิโนซาดิโอมาเน่และเดียโกโชตานะครับด้วยเหตุนี้นะครับจึงเป็นเรื่องยากที่เขาจะได้รับโอกาสในการเป็นตัวจริงนะครับแต่อย่างไรก็ตามในช่วงปรีซีซั่นจึงเป็นโอกาสของเขานะครับที่จะได้พิสูจน์ตัวเองให้กับเจอเก้นคล็อปนะครับได้เห็นและนั่นอาจจะทำให้เขานะครับได้อยู่ช่วยทีมลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดนะครับในซีซั่น 2021-2022 ต่อไปนะครับคนที่ 3 เซอร์ดาน ชากิรี่ ดาวเตะชาวสวิสนะครับทำประตูไม่ได้เลยเมื่อซีซั่นล่าสุดในขณะที่ฟอร์มของเขากับทีมชาตินะครับยิงไป3ประตูกับอีก1แอสซิสต์ด้วยผลงานแบบนี้นะครับอาจจะทำให้เขาได้โอกาสพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถช่วยทีมได้แต่อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่าสโมสรต้องการขายชากิรี่นะครับออกไปเพื่อจะมีงบนะครับให้กับเจอเก้นคล็อปได้เสริมทัพโดยมีลาซิโอนะครับให้ความสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม และคนที่4นะครับอเล็กซ์ อ็อกเลก แชมเบอร์เลน ในช่วงปรีซีซั่นนี้นะครับเป็นโอกาสที่อ็อกเลก แชมเบอร์เลนจะได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหลังจากที่เขานะครับหายเจ็บเรียบร้อยแล้วอย่างไรก็ตามเจอเก้นคล็อปนะครับคงต้องชั่งใจอีกครั้งว่าจะเก็บเจ้าตัวเอาไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังสำรองหรือปล่อยออกไปแต่ตอนนี้นะครับอ็อกเลก แชมเบอร์เลนต้องพยายามมุ่งมั่นนะครับเพื่อพิสูจน์สภาพความฟิตและฟอร์มการเล่นนะครับให้เจอเก้นคล็อปเห็นในช่วงปรีซีซั่นซึ่งนั่นอาจจะทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมันนะครับเปลี่ยนใจเก็บเขาเอาไว้ใช้งานต่อไป
Yeah!
ก่อนจากกันไปในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ